เอาละครับมาดูถึงบรรยากาศนะครับนี่คึกคักมานานแล้วนะครับคณะทำงานของเราไปจับภาพนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับบรรยากาศตลาดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อืม ค่ะ
ตอนนี้เริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะครับจริงๆเริ่มมานานแล้วเหมือนกันนะครับในช่วงใกล้ถึงวันออกรางวัลจะคึกคักเป็นพิเศษทีเดียวก็คือ
<chuckles> ค่ะ
12 พฤษภาคมนี้นะครับทั้งนี้เนื่องจากมีการหยุดมาหลายงวดนั่นเองครับ
อืม
เอาละครับท่านผู้ชมครับไปรับชมภาพกันเลยนะครับบรรดาผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ได้เริ่มออกมาเปิดแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกครั้ง ก่อนที่จะมีการออกรางวัลในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้เลขเด็ดนะครับ เช่นนะครับ
มีไหมคะอาจารย์เลขเด็ด <laughs>
<laughs> น้องแอนจะบอกเลขอะไรบ้างไหมครับนะท่านผู้ชมครับมีอะไรบอกกันบ้างเนาะ ที่ย่านขายสลากกินแบ่งรัฐบาลตลาดหาดใหญ่ในนะครับเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีบรรดาผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เปิดแผงขายตั้งแต่เช้า แล้วก็เริ่มมีลูกค้าทยอยมาเลือกซื้อหาเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ เกือบทุกแผงก็ยังคงเหลือสลากกินแบ่งรัฐบาลเกือบเต็มแผงเลยทีเดียวนะครับทางนี้เนื่องจากเพิ่งกลับมาขายได้เพียง 2-3 วัน เพราะก่อนหน้านี้ต้องหยุดขายไปเกือบ 1 เดือนจากการเลื่อนออกรางวัลนั่นเองนะครับนะนี้เป็นที่ตลาดหาดใหญ่ในนะแต่ที่อาจารย์พัฒน์เห็นที่ในเมืองหาดใหญ่นี่โอ้โห
อืม ค่ะ
คึกคักกันมานี่นะครับเอา ง่ายๆเลยแล้วกันที่โรงแรมแหลมทองน้องแอนครับที่หน้าสถานีรถไฟนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆ
<chuckles> ค่ะ เยอะมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
<laughs> ผู้คนสนุกสนานนะครับเป็นบรรยากาศนะครับนี่ก็เรียกได้ว่านะครับเป็นอีกสีสันหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะนี้นะครับซึ่งอันนี้นะครับเราก็ได้นะครับสัมภาษณ์นางวิมลครับเป็นหนึ่งในแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
<chuckles>
ซึ่งเนี่ยนะฮะลูกค้าก็เคยถูกรางวัลที่1มาแล้วด้วยเนาะบอกว่าตอนนี้ดีใจนะครับที่เริ่มกลับมาขายดีอีกครั้งหนึ่งเพราะใกล้ถึงวันออกรางวัลนั่นเอง
อืม
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ขายได้วันละไม่เกิน5ใบนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่กองสลากนั้นกลับมาออกรางวัลอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากผู้ค้านี่เดือดร้อนมากเลยไม่มีรายได้หลังจากที่ช่วงปิดไปนะครับช่วงนั้นแล้วก็เห็นได้ว่านะครับข้างๆคุณวิมลนี่ก็จะมีอะไรนะเจลมีอะไรต่างๆ
อืม
เอื้อเฟื้อกับลูกค้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องแอนครับใบละ80นะครับเรียกได้ว่ายุติธรรมนะครับไม่บวกเพิ่มแต่อย่างใดเลยทีเดียวแม้ว่าจะเป็นเลขเด็ดก็ตามก็สามารถที่จะไปติดตามไปดูกันได้เลยทีเดียวนะครับอีกไม่กี่วันนะครับก็จะนะครับถึงช่วงนะครับในการที่จะ
อืม
ประกาศนะครับประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันแล้วจะได้ร่วมกันลุ้นพอสมควรทีเดียวเอาตามแต่กำลังทีเดียวนะครับไหนๆก็เครียดจากโควิดแล้วใครที่พอจะมีกำลังก็สามารถที่จะนะครับเลือกเส้นทางในการที่จะลุ้นนะครับสร้างนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ความกระชุ่มกระชวย <laughs> มาได้ก็แล้วกัน
ก็ 16 นี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ
เฮงๆนะครับได้
รวมถึงเราสองคนด้วย
ใช่ให้ได้สิ่งดีๆนะครับแล้วมาบอกกันบ้างนะครับ
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ